เมนูของเราในวันนี้คือห่อหมกทะเลจ้า ไปไปดูขั้นตอนการทำกันค่ะ เราก็จะมีภาชนะคือเครื่องปั่นตัวนี้ของเรานะคะ ใส่เนื้อปลาลงไป เครื่องแกง แล้วก็น้ำกะทิค่ะ แล้วนำมาปั่นเลยค่ะ พอปั่นไปหนึ่งรอบเราก็เปิดดูกันก่อนนะคะ ว่าได้ขนาดไหนแล้ว พอเราดูว่าแหลกแล้ว เราก็ใส่ไข่ได้เลยค่ะ แล้วเราก็ลงมือปั่นอีกรอบนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาปรุงรสชาติกันได้เลยค่ะ ผงชูรส เกลือ แล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้วก็ปั่นอีกรอบนึง หลังจากนั้นเราก็ชิมรสชาติได้เลยค่ะ พอชิมรสชาติอย่างที่เราต้องการได้ก็อันเป็นเสร็จนะคะ แล้วก็เราก็เอามาคนแบบนี้ค่ะ คนไปเรื่อยๆ เพื่อจะให้เขาข้นกว่านี้นะคะ พอเราคนไปสักพักเราก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เริ่มข้นขึ้นแล้วนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็ตั้งพักไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็ไปทำกะทิกันก่อนค่ะ กะทินี้เราก็จะเอาเคี่ยวลงไปในกระทะให้ร้อน ให้แค้นแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาน้ำกะทินี่แหละค่ะใส่บนหน้าห่อหมกนะคะ ส่วนอยู่ที่นี่การทำห่อหมกไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆ ต้องใช้ความพยายามขั้นสูงสุด <laughs> ถึงก็จะได้กินค่ะ เพราะที่นี่ใบตองก็จะหายากมากแทบจะไม่มีขายเลยค่ะ เราก็ใช้วิธีนี้ค่ะ เอาถ้วยเล็กๆมาแล้วก็เอาแผ่นฟอยล์ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เราก็เอามือกดๆลงไปตามรูปแบบของเขาเลยค่ะ แล้วเราก็กดตามแบบไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เพิ่มแผ่นฟอยล์อีกหนึ่งแผ่นค่ะ เพื่อความหนา เห็นความยากลำบากไหมคะ อยู่ต่างแดนกว่าจะได้กินห่อหมกนะคะ เกือบครึ่งวันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ ภาชนะจะใส่ห่อหมกของเรา หลังจากนั้นเราก็เตรียมใส่ผักกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่เหลือในตู้เย็นนะคะ ก็จะมีกะหล่ำปลีกับผักอะไรสักอย่างค่ะ เราเรียกชื่อไม่ถูกนะคะ พอเราใส่ผักลงภาชนะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการใส่ห่อหมกลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็เอากะทิที่เคี่ยวไว้ใส่ลงไปข้างบนห่อหมกเลยนะคะ แล้วเราก็เอากุ้งลงไปแจมสักสองตัวค่ะ แล้วตามด้วยใบมะกรูดซอย พริกชี้ฟ้า ยังไม่เสร็จนะคะ เราต้องเอาไปนึ่งกันก่อนค่ะ เราก็เตรียมต้มน้ำรอไว้แล้ว หลังจากนั้นเราก็ใส่ห่อหมกลงไปนึ่งได้เลยค่ะ ปิดฝากันเลย ตอนนี้กลิ่นก็เริ่มหอมแล้วนะคะ เราไปเปิดดูค่ะว่าสุกหรือยัง ถ้าไม่แน่ใจเราชิมกันเลยดีกว่าค่ะ พอชิมว่าสุกแล้วเราก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วหน้าตาพอใช้ได้ไหมคะ หลังจากปล้ำกันมาหลายชั่วโมง ตอนนี้เราก็ไม่รีรอแล้วนะคะ ไปกินกันดีกว่าค่ะ และนี่คือหน้าตาอาหารของเราในวันนี้ ห่อหมกทะเลนั่นเองค่ะ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ